สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเด้อมื้อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องเป้บ้านลาวบ้านนามื้อนี้เป้กับสิเฮาบ้านกับก้อนแซวบ้านกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเอาป่าพี่น้องสิเอาปลาเฮาไปกินพี่น้องมาเฮ้อถือโต้งหลายๆพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเป้กับสิไข่กันเด้อ ซูมเข้าด้วยตากล้อง แต่แต่แต่พี่น้องโอ้ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เป้ก็สิตักกันเลยพี่น้อง เสียห้าไปกินอยู่บ้านพี่น้องเป้กับสิตักกันเลย โยโยโย่ อ้าวปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยอ้า นี่พี่น้อง ว้าวแม่ตักหมดป่ะแม่ แม่มาพ่อแน่ป่ะเออ ว่าสินอนกินป่ายังเฮาพี่น้อง <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย แต่พรุงพรุงอยู่ หักเลย พี่น้อง ลาย ดองหักเลย นี่แต่บาคอพี่น้องเอ้ย เอาจักโตแม่หาวลายบ่ ป่าถือต้นพ้นตก2-3มื้อนี่พี่น้องเอ้ย ลายอะดี เปล่าพ่อ ถือโต้ง อ๋อดองแห้งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ ก่อนชิมือบ้านก็ เอาป่ามือกินพี่น้องเอ้ย พอแล้วเนาะแม่เนาะสำนีเนาะแม่เนาะ นี่อ๋อแม่ตั้งดองเลย พอป่ะ เอาอีก
เอาอีก
จะมีเยอะป่ะพ่อ
เยอะ
<laughs>
มันกินปลาไม่เป็น
กินปลาไม่เป็น <laughs> พี่น้องเอ้ยพอกินปลาเป็น <laughs> กินปลาเป็นหรือกินปลาตาย
กินปลาตายได้ แม่จะกินปลาเป็ด
<laughs> นี่แม่งกันซื้อนะ ปองกินปลาตายพี่น้องต้มแล้วชุบจะกินดอก วันนี้เป้ก็สิมาไหว้นี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ห้ามมันนึ่งเลยเว้ย เอาก็สิห้าบ้านพี่น้องสิห้าบ้านก็สิรีวิวทางเข้าบ้านว่าไก่ใช่เลยพี่น้องเป้ก็สิจัดเวลาเบิ่งว่า จักนาทีจักชั่วโมง ก่อนสิฮอดเพลงนาสีนะพี่น้องเอ้ย เป้ก็ป่าไปที่ฮอดนะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เป้ก็สิเฮาบ้านก็เลยพี่น้องป้า ดองไปเลยหาอันมาอัดรถเนี่ย นี่นี่นี่ นี่กูป่า
ไปหมด
ดองอะไรแม่ พี่น้องก่อนจะเมื่อกะละคันไดเทงก่อนพี่น้องเอ้ย ไปแม่ย่างย่าง แม่เฮาก็หาบลุงตุ้งตู้นี่ก็กระต้าหน่อไม้พี่น้องมาเพชรกิโลขุดเรียบร้อยเฮาแกงอยู่แทงนาเซ่พี่น้อง ลุงตุ้งตู้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ข้างล่างนี่ก็เป็นท่าตั้งกล้องพี่น้องออกนะเอาไปแม่ เฮาไปเลยแหละ ตอนนี้ เฮาก็สิเป้ก็สิย่างเข้านาเซ่ไปได้พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกยิบๆพี่น้อง พวกนี่เห็นอยู่บ่ดอนเห็นแต่ล่างมานี่บ่ พวกฝนตกพี่น้องเอ้ย มีโกบก็ได้เนาะ ตะโพนดูนะพี่น้องเอ้ย บายบายเพลงเก็บท่านชุดหน้ามาเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเก็บท่านชุดหน้าเพื่อนยังได้ออกมาคือเก้าเพลงนี่ก็ได้ เพลงโซฟาไม่ได้อยู่ประจำพี่น้องเอ้ย เพลงอยู่ประจำก็อยู่นาเซ่พี่น้องนาภาษีพี่น้องแม่เนาะ แม่เฮาก็หาบลงตู้ตู้เดี๋ยวพี่น้องป่าอยู่นี่ก็ได้ลืมจัดเวลาด้วยพี่น้อง ตอนนี้บ่ายโมงสามครึ่ง เป้สิจัดเวลาเบิ่งเส้นทางว่าแต่นี่ฮอด เพลงคุณนะพี่น้อง เพลงนาภาษีนะ ที่ได้จักนาทีจักได้จักชั่วโมงพี่น้องเป้ก็เริ่มจัดเป้ก็จืดแล้วเป้ก็ที่ย่างกันเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มตอนนี้เลยพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยธรรมชาติก็ดีดีอยู่ให้อยู่นาโคกนี่ก็ได้ บรรยากาศดีตรงนั้นเนาะ เราจะทื่อเบิ่งอะไรวะเขาจะทื่อนี่ เมื่อต่อไผ่พี่น้องไม่ดู พี่น้อง ปูแป้มกับเฮ้านะพี่น้องเอ้ยปูแป้ม นั่นแหละเจ้าของโซนนะปลีก้อนไปยอบปูแป้มกับแป้มพูดเลย <laughs> จะได้หาก็เริ่มยากกันเลย คนชื่อหน้าเวลาฮอดสี่ ฮอดนาสี่เฮาจักจะได้จักนาทีจักจะได้จักชั่วโมงเนาะแม่นเนาะ ตอนนี้เฮาก็ย่างเมื่อ นาภาษีพี่น้องเอ้ย กับแม่แล้วก็น้องด้นเป็นตากล้องพี่น้องเอ้ย เพื่อชอบกับแห้งเนาะแม่เนาะกายใจพี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้เฮาโอ้ เฮาบ้านเฟลอแต่ เว้นนะลี่
อะไรยินนะเฮ็ดกระเปาะจะตี
ไม่ได้ยิน ไปย่างย่างย่างเฟลอชื่อมันไม่กันเท่า
ฮะ
เจ็บแข้ง
นี่ โอ้ชักมันจะล่ม
ฝรั่งเฮาโซนจะไม่ได้โก้ยจากนี่ โอ้ไปเฮาโซนจะไม่ได้ฮอตโก้ย
อันนี้ผัวนะ โอ้ยพลอน เวทโหมันหมด ฝ่ายเลือดปีแล้วเลย
ข้าวฝ่ายมันไม่ได้เปลือพี่น้อง
หมดแล้ว
นี่ก็ปูหาเจ้าของโซนนะพี่น้อง
โต้นั่นปีมันคงช่วงโต้นะ
ปีหน้านี่ได้กินปีหน้านี่มันสูงแล้ว มันเกิดเมื่อละวันนั้นนะ
ตัดเอาเลยละจะได้ปีเลย
มันเย็นมันมีเวท
ไม่เป็นก็ตัดรถปีเลยไอ้ปีมัน เขาจะทาง
พี่น้องปูเฮาว่ากันผู้โน่พี่น้องเอ้ย
กว้างทางหอม ทาง 2เมตรไม่ทนยาก
เราผู้โน่ไม่ได้ยินแม่เฮากันคือกันพี่น้องว่าแต่ผู้
ทางกว้างเมตรห้องแค่
ตอนนี้หากันย่างเบื่อพี่น้อง
ทางจ้างเข้าเนี่ยตู้ปกติเนี่ยเท
คาเฟ่
ช่องคันรถเอาเทงเลย
ป้า ก็เลยกัน
ถ้าตู้ไปแล้วย่างนี่หมดครับ
สิไปเหอะผู้
โอ้ยเจ้าไปย่างนี่พืชนี่ข้าวโพดนี่
อ๋อมาแล้วเนาะ คราวนี้ก็ยังย่าง
เข้าคิดไปเฮ้อ
พี่น้องเอ้ยปีนี้ฝนตกหำเข้าเอาแท้ว่าพี่น้องปีนี้ หำเข้าอ้อวัดลงไปเนาะ แต่คือนะครับก็ย่างพี่น้องนะครับ ย่างชิ้นแห้งอ่ะ <laughs> พี่น้อง ผู้ว่าย่างก้อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องตอนนี้เป๊กไปย่างฮอดดอนเฮ่พี่น้อง ป้าหน่อไม้ไผ่หลายเลยพี่น้องเอ้ย ก่อหน่อไม้สร้างไผ่ หน่อไม้ไผ่บ้านเปเอิญพี่น้องป้าแม่เข้ามา เก็บเข้ามาห้านี่พี่น้องเอ้ยพอเขาเอานี่เขาใบพี่น้อง อันนี้ก็ได้หลายนาทีเต้าพี่น้องย่างฮอดดอนเฮ่นี่ก็ได้ ตอนนี้ฮอดจุดดอนเฮ่พี่น้อง เขาเอิ้นดอนเฮ่แม่นบ่แม่ แม่นพี่น้องเอ้ย ย่างฮอดพี่เลย ไปฮอดพุ่นดอนเขาอันนั้นดอนเปิ้แม่ตอนหน้าเขา ดอนทำผ้า มีสองดอนพี่น้องก่อนสิฮอดหน้าเขาไปเนาะสองดอนนั่นบ่ สองดอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นว่าปู เว้น ไปหากะเว้น ที่ต้มพี่น้องทางหน้านะเราเลยย่างเว้นทางนี้ มีทางเว้นอีกพี่น้อง บอนอัมเปอร์ ดอนเฮ่เพราะว่ามันเป็นดอนแบบว่าตึกนานะพี่น้องเป็นพวกไม้ก็เซาะลายนี่ ต่อไปก็มีดอนนี่พี่น้อง พี่น้องเป้ก็ออกมาแต่ดอนเฮ่นะพี่น้องปูหากันย่างไหวนี่พี่น้อง ปูหาสอดพุ่นล่ะ แม่หาเอาเจอธรรมดาพี่น้อง ย่างไหวนี่เพิ่นกันนะ พี่น้องเอ้ยออกมาแต่ดอนเฮ่ก็แจ้งสว่างพี่น้องช่องผ้ากันนะ ฟ้าเปิดดูดิพี่น้องทางนี้ ประหลาดนะแม่ พี่น้องทางเปิ้นได้ดิ แล้วเฮ็ดไปแล้วนี่ โอ้เฮ็ดดินได้นี่พี่น้องเอ้ย แม่เฮ็ดดินนี่แม่ เออเจอแจงหน่อไม้กิน ดอกเด่นนะ บนก็ตกอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ ปลาปูย่างไหวพูดละ เด็กจนมีเฮ็ดดูแม่พี่น้องเอ้ยปูก็ได้ พี่น้องตอนนี้เป้ก็ย่างฮอดร้อนอีพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ เป็นดอนที่ซองพี่น้องปูหาก็มีเห็นชนเลยพี่น้องเอ้ย ย่างปู ดงดงเด้งเด้งเลยพี่น้องเอ้ยแหนมเห็นชนเลย อันนี้เป็นดอนถ้ำผ้าเด้อพี่น้องเอ้ย ไปตอนหน้านี่เป็นห้วยพี่น้อง พี่น้องเป้ก็ ย่างออกมาแต่ดอนถ้ำผ้าแต่ก็ฮอดนี่ก็เป็นปุ้งพี่น้องเอ้ยใกล้สิฮอดโต๊ะโต๊ะเอ้ยใกล้สิฮอดห้วยตาละเมฆเลยพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเอ้ยอยู่ปุ้งนี่ก็ได้ เป้ก็สิบอกให้พี่น้องปอปายเบิร์ดทุกคนทุกคนไปดอกให้ฮู้จักจุดแต่ละบอนแต่ละบอนเป้ก็สิบอกให้พี่น้องฮู้นี่เด้อ พอเป้ก็มีฮู้จักหลายอย่างพี่น้อง เป้ก็สิ นำทางรีวิวให้เบิ่งไปนี่ทาง เข้าบ้านนี่พี่น้อง เจอหน้าโคกคนนาภาษีเป้นะพี่น้องเอ้ย ตอนหน้าเป็นห้วยแต่ละเมฆพี่น้อง อันนี้เป็นปุ้งพี่น้องเอ้ย บ้านเป้เอิ้นปุ้งอันนี้นะ นี่พี่น้องสังเกต ดินปุ้งเนี่ยมันอาจจะมื่นพี่น้องเอ้ยนะ โอ้แม่หักยางพูดหิ้วเกิบแม่หักก็ได้พี่น้องเอ้ย เป้สิให้พี่น้องไปเบิ่งห้วยแต่ละเมฆตัวหน้านี่เด้อแม่พี่น้อง อ๋อพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นห้วยแต่ละเมฆนะพี่น้อง
เออโห มีตลาด
<laughs> นี่พี่น้อง
โอ้ย
น้ำตางพูตกหักอันนี้พี่น้อง
สื่อโลดล่ม
เบิ่งพระราชได้ไหม ห้วยแต่ละเมฆเด้อแฟนพี่น้องนั่นก็เป็นด่านหินย่างมาแล้วบ้างนี่ตะกล้องเอ็ดอะไรมันยังมีพระราชพี่น้อง มันมืดเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ โอเค พี่น้อง มืดนะดิพี่น้องเอ้ย เบิ่งพระราชเด้อตะกล้องเอ้ย โอ้ก้อย นี่พี่น้อง สาเหตุที่เอิ้นห้วยตะระเมฆเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกัน นี่แหละ เป็นด่านหินคือก้อนเมฆแล้วแม่เนาะ แม่นบ่เขาเอิ้นห้วยตะระเมฆแม่นบ่ นี่พี่น้อง ความจริงล้วนๆเลยพี่น้องนี่เคยเห็นบ่มันเป็นด่านหินเป็นขั้นเป็นขั้นขึ้นไปแล้วก็เจ้าเอิ้นห้วยตะระเมฆแบบก้อนเมฆเลยพี่น้อง นี่แหละนะเบิ่งต่อยาวเลยพี่น้องเป็นด่านหินนะพี่น้องเอ้ย เป็นขั้นเป็นแทรกเป็นแทรกขึ้นเลยนี่พี่น้องมาเบิ่ง สาเหตุที่เขาเอิ้นห้วยตะระเมฆเป็นขั้นขึ้นเลยพี่น้อง นี่แหละ เป้ก็มีจักอธิบายอันเดอร์ไลน์ให้พี่น้องฟัง ตอนนี้เป้กับที่ย่างกันเลยพี่น้อง ทางหน้านี่ก็เป็นหน้าพี่น้อง ต่อไปเป็นทุ่งนา ฮอดหน้าเขาเจ้าแล้วก็ไปต่อกับฮอดหน้าเป้พี่น้องเอ้ย สิฮอดบ้านเลยพี่น้องเอ้ย สิฮอดหน้าเสแล้วพี่น้อง โอ้ผู้แบนเรียนสดเลยเนาะ นี่พี่น้องมาเบิ่งนำกัน มีแต่ด่านหินทั้งนั้นเลยกันเนี่ย พี่น้องเป้กับย่ามานี่ก็น้องดอนเพิ่นเยอะมาเกิ้มพี่น้อง มาเกิ้มนี่โตะกินพี่น้องเอ้ย กกหมักกันนั่นเด้พี่น้อง มันร่นได้หลายพี่น้อง สิเก็บให้น้องดอน เส้นหัวไทยเขานาโคกบ่ พี่น้องเอ้ย ลายอันนี้นี่ พอแล้วเนาะเนาะเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยพอละเก็บไว้น้องดอนน้องดอนจะกินมากินอยู่เทงหนาวละ โอ้แม่ยางป้าอะไรนะ ตอนนี้เป้เขาฮอดหน้าพี่น้องเอ้ย ฮอดทงหน้าเลยพี่น้องนี่เป้าป้าพี่น้องเอ้ยใจต้นเลยดิ ป้าพี่น้องเอ้ย ฝนตกห่ำเข้า นี่นะ เปะหมดพี่น้องเอ้ยเป็นยอกงอกบ่ได้นะพี่น้อง เปะนี่นี่ เปะนี่พี่น้อง แต่อีต้นนี่ฝนก็ยังตกอยู่นี่อยู่พี่น้องเอ้ยนี่นะ เรามัดประดับได้นี่นะเพิ่นมัดประดับที่นี่นะพี่น้องเอ้ยนี่ ย่างมื้อเช้านี่ยังเป็นพ่อนอยู่แท้นะ อันนี้เพิ่นฮู้ฮื้อขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ป้าใจต้นนี่พี่น้อง ตอนนี้เป๊กมันย่างฮอดตรงไห้ตรงหนานี่แหละพี่น้อง ไปฮอดพุ่นก็ฮอดนาเป้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใกล้จะฮอดนาเสเป้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ย่างออกมาแต่หนาพ่อเฮ็ดกระตุ้นพี่น้องนี่เฮ็ดติ้นพี่น้องเอ้ยพอดีเลยไปเสื้อแกงหน่อไม้ไล่พี่น้อง ย่างหามามื้อนี้ก็จักเริ่มมียาพี่น้องเอ้ย เก็บนั่นอันนี้อยู่พี่น้องนี่อ้ออ้อคักอะไร นี่พี่น้อง ได้เสื้อแกงหน่อไม้ไล่แล้วพี่น้องเอ้ยไปนี่ เหลือมึกแล้วบ่ โอ้คักอะไรพี่น้อง เนี่ยกล้องเสื้อก้นกันนะ ใส่ตูดบ่ได้นะพี่น้องเบิ่ง <laughs> นี่พี่น้อง นี่ครับย่างกันเลยพี่น้อง ฝนกันยังตกนี่อยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ แม่ก็ย่างเอาพูดเด้อพี่น้อง ตอนหน้านั่นก็เป็นหน้าอีกพี่น้อง วิทย์หน้าตัวนี้ยังฮอดนาเป้พี่น้องเอ้ย เย้พี่น้องฮอดนาเป้เด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ได้ไปพี่น้องไปเบิ่งนะพี่น้อง น้องนุ่นน้องนุ่นพี่น้อง น้องนุ่นง่ายง่ายโง่ง่ายขวายพี่น้องเอ้ยนั่นก็ได้ เชื่อซีโบข้างกันจ้องพี่น้อง ฮอดนาเป้เด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ได้ นี่ข้าวเป้ก็เยอะล่มเยอะก้อยอะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เป้ก็ฮอดเทงอะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่างก็เฮิงโตพี่น้อง เอ้ยตรงลูกตกลากพี่น้องเอ้ย <laughs> หาตั้งกล้องก็ออกหักอะไรพี่น้อง วู้เมื่อยเลย มาเกิมพี่น้อง กระลุงกระลุงกระลุงเลย มาเกิมเก็บให้น้องด้อนเพิ่นว่ายากพี่น้องเอ้ย หลายเติบ หอดเทงเลยพี่น้องตอนนี้ก็ได้เป้สิเบิ่งเวลา โอ้ จักชั่วโมงวะพี่น้อง ตอนเป้เบิ่งพอดีครึ่งป้าพี่น้องเอ้ยชั่วโมงครึ่งพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ได้ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงหนึงกับ30 นาทีพี่น้อง31พี่น้องเอ้ยป้าไก่เติบพี่น้อง ฮ้อนนะดิ ย่างตะพ้นเลยพี่น้องยังฮ้อนเลย ฮอดเทงชั่วโมงหนึ่งกับ30 นาทีพี่น้อง ไก่เติบด้วยพี่น้องก็ไล่เป็นลักจักลักมีหุ่นจักไปแล้วเด็กกับหุ่นจักลักตั้งแต่นั้นมีเคยศึกษาถามพ่อมาพี่น้องเอ้ยมีแต่ จัดเวลาเบิ่งหมู่เบิ่งนาทีมันเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เป้ก็ฮอดเทงไปที่เอ็มฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเป้ก็สิปิดคลิปสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดเข้าเบิ่งคลิปเป้แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระลิ่งแจ้งเตือนพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้เป้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องเป้ก็สิจบคลิปสำนี้เด้อบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อ